ผมลองใช้สูตรดูนะว่าอะไรก็ได้อะไรก็ได้ครับตอนนี้ไม่ซีเรียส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 อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ไม่เข้าเลยเขาอยากเขาเย็นนะตานี้พอพูดว่าอะไรก็ได้นี่เข้าเลยนะอู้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  <laughs> มาช้าแต่มานะบอกเลยครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้อยู่กับพี่ลิงนะครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Legend of Perseus นะครับ ตำนานแห่ง Perseus นั่นเองนะครับผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปเริ่มต้นกันเลย Let's go อ่ะ ตอนนี้ผมจะปั้นจากเงิน1,000นะฮะ เงินทุน1,000เราจะหมุนเบ็ดไปที่ เริ่มต้นด้วยเบ็ด10 บาทกันก่อนแล้วกันนะครับผมดูเชิงก่อนนะฮะอ่ะจัดไป10หมุน ปึ๊บโอเคเข้าไม่เข้า ดูซิ1,000เราจะได้ทุนหรือขาดทุนครับวันนี้ โอ้ยังเงียบๆอยู่นะ ยังเงียบๆอยู่ โอ้ หมดไป7หมุนยังไม่เข้านะครับ ยังไม่เข้า โอ้ โอเค เบ็ด10 บาทดูทรงไม่เข้าเลยลองเพิ่มไป20แล้วกัน อ่ะค่อยๆเพิ่มนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองใช้สูตรดูนะว่า ผมจะแบบ อะไรก็ได้อะไรก็ได้ฮะตอนนี้ ยังไงก็ได้ฮะจัดไป10หมุนไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสเลย ไม่ซีเรียสครับจังหวะนี้ โอ้ย ไม่ซีเรียสโอ้เข้ามา6 บาทเยอะมาก โอ้32 บาทโอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้คูณ11จัดไปโอ้โห108 บาทโอ้1,700มาแล้วครับกำไรของเราโอ้โห เป็นไง สูตรผมบอกแล้วไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส นะไม่ซีเรียส ได้รับเงินรางวัล mega เลยนะโอ้ super mega ก็มาครับผม ไงความอะไรก็ได้ของผมเข้าเลยนะ อู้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 หู1,949 บาทนะครับผม โอ้ยตานี้กำไรแล้วนะ อ่ะเหลืออีก2หมุน ดูสิเข้าปะเข้าปะ ไม่เข้า เข้าไหมโอ้ เบ็ด20 บาทสงสัยจะมานะฮะ อ่ะผมขอซื้ออีก10หมุนแล้วกันเดี๋ยวรอดูก่อน เอ้ยยังเงียบอยู่ยังเงียบไม่ซีเรียสใช้สูตรเดิมฮะไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสครับผม ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสแล้ว ไม่ซีเรียสตัววายมาแวบๆ3หมุนมาละ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสอะไรก็ได้ครับโอ้ย เอ้ย ยังกำไรอยู่นะฮะจังหวะนี้ตอนนี้ได้รับรางวัลก้อนโตที่632 บาทนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอ้ย งานสูตรผมไม่ซีเรียส อ่ะเหลืออีก2หมุนเข้าไหม4 บาท โอเคหมุนเข้า เข้าเหอะโอ้โห อ่ะตอนนี้กำไรมา 2,500 บาทนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เราทุน1,000นี่หว่าตอนนี้กำไร 2,000 โอเคผมผิดเอง เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมลองเพิ่มเบ็ดไปที่30 บาท อ่ะจัดไป10หมุนเพิ่มเบ็ดนะฮะ30 บาท ทุน1,000นะครับผมตอนนี้กำไรมา 2,000 นะ แล้วก็ เริ่มลดลงละ โอ้ เพิ่มเบ็ดยังไม่เข้าอะไรก็ได้อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ ไม่เข้าเลยโอ้มาแล้ว เออ พอเข้าก็เข้าหนักๆเลยเธอ โอ้ย เขาอยากเขาเย็นนะตานี้ ลองเบ็ด40แล้วกัน อ่ะลองเพิ่มเบ็ดไปเลยอ่ะใจอ่ะ ซื้อไปแล้ว10หมุน โอ้ พยายามไม่ซีเรียสนะพยายามเล่นชิวๆยังไงตอนนี้กำไรอยู่แล้ว โอ้มาแล้วครับ โอ้มาแล้วครับคูณ13คูณ18แล้วนะโอ้มาแล้ว อะไรก็ได้ครับผมนี่พอพูดว่าอะไรก็ได้นี่เข้าเลยนะ โอ้ จังหวะนี้ครับผม อะไรก็ได้นะฮะโหเป็นไงล่ะ อู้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  <laughs> กำไรมาหน่อๆครับผม มาช้าแต่มานะบอกเลยครับ เงินรางวัล super mega 2,146 บาทนะครับผม เหลืออีก3หมุนนะ โอ้ โอเค ตอนนี้กำไรเรามา 3,500 บาทนะครับผม จากทุน1,000นะครับ ตอนนี้เราได้ เงินทั้งหมด 4,546 บาทนะครับผมว่า เข้ายากเข้าเย็นเหมือนกันนะวันนี้สงสัยยังไม่ค่อยใช่วันของเราเท่าไหร่นะ ว่าผมน่าจะพอใจแล้วควรพอนะครับเพราะว่า ถ้าโลภมากอาจจะลาภหายนะครับวันนี้ โอเค ยังไงก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามมานะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ